สบายดีท่านผู้ชมทุกทุกทานยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองกระปีสแนลคุณเด็กเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็กระปีนะเด้อพี่น้องอันนี้ก็บกระสีคำและฮาวเวิร์ดมาที่เขตเชยปนเมื่อกี้ในการได้ไปเคลียร์ดินของเรื่องเยอรมนีมันผิดเรื่องแมทพี่น้องจากสองห้าแมตก็จะไปเขียนเจ็ดสองแม็ได้เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ไปแวะถามแม่เท่าที่ว่าลูกเราเห็ดดองพี่น้องไอ้ก็หากมาแล้วกันได้มาแวดสะพอนอีหนึ่ง ชิมลมมาถามเรื่องดินสะพอนมาเป็นหน้าใดเอยู่ตอนนี้น้นแกดินเราเลยว่าดินผู้อื่นเป็นกอไปถามมึงเพื่อนเหนกันพี่น้องสบายดีสะพอนหัวไม่ยากาตเนุญาจิตไม่หัวเป็นจริงใดสบายดีอย่บ่เจะสบายดีเจ้าวางหลังนะกับเขาก็เลยมาพี่น้องเนื่องจากไปจ่ายค่าดินให้แม่แก้วมณีแล้วกับ ยังหลายยางเลยแตงเขียวแน่เลยไปปวไปใส่แล้วไม่ไม่เก็บไปใส่แล้วไม่ได้ไว้ให้ตลางเคืนเลยยันฝนตกอ๋อยันมันพดเนาะยันมันพดยมันเหี่ยวเนาะอุ่นใจไปเติมแล้วได้ไหมเนาะเจ้ามันก็พอน้องยิดี่มแห้งแล้วไปเจ้าใครน่อยนหนึ่งแต่ว่าเมื่อเนี้กลับมาเป็นคือเก่าพอกรปีกะน เพ mm hmm. ิ่อนอองของหมอยังเป็นอยู่ยังบม่ได้เพิ่นให้ย่พาตัดว่ายังเพิ่นให้อายุสองอาทิตย์อยู่ห้องหมอสองาทิตย์เลยแบบมันนี้มาแก้เอกสารให้แม่แก้วมันนี่จากมาแก้แล้วก็มาหสะพอนเลยสีมาเลยมาสะพอนดอนตอนหน้าบี้พารได้ไม่เพื่อนเลยเด้ะสบายดีสะพอนเจ้าสบายดีเจ้าอ่ะเอาหน้าปิดบ้านน่งก่อน เพราะว่าแต่ละคที่พญาวรีถามรายละเอียดเด้ค่ะนี่จังว่าถามเรื่องดินดอนตนหญ้านี่จังได้สะพรมอื้อเอยบอกว่าหาล้านเขายัได้ครับดินที่เจ้าอยู่นี่เป็นโมเมนต์ของเจ้าเนาะโดยินเอื้อยบ่สินเอื้อยเป็นเป็นพี่น้องบ่หรือเป็นเป็นพี่น้องแต่ว่าดินของปู่หญ้าพ่นอะดินของปู่หญ้าของเอื้อโดยพี่น้องของพี่น้องของผัวเจ้าโดยเป็นเอื้อยของผัวแต่คนเอาผัวแต่ว่าแต่คนว่าหาล้านบอกโดย เดีเท่าไหร่คุณเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยงาเท่าไหร่เด้ค่ะกกไม้นั่นเด้ค่ากุ๊กอันเดียวโดยค่ะกบ๊กเงาในด้านซ้ายเป็นรักนี่แม่นบอกเป็นรักนี่โดยเป็นแดนของอิเมนบอกเนี่โดยแล้วอดยรักแคมทางเด้ค่ะบอลนั่นจำกับเพื่อนเพื่อนบอกเจ้าจำค่ะนี่ค่าใดนี่เด้ค่ะนี่เนี่ยเออ ซึ่งกับเสาไม่แก่นเจ้าข้มทางโดยซึ่งกับข้าวไี่บ้านดินข้านี่เลยข้านี่แหละดินรวนข้านี่นี่ข้าวแต่ค้านี่กับบวแมนดินพนอีกคนเหนียวข้านี่เปเจ้าโดยโดยพอดลมเงินโดยข้เหนยวใช่เลยนี่นะเจ้าราโดยราดพอดีลมเอนเพะนึ่งทางนี้ก็กลายไปหอดช้ามทางพี่น้องราดบอสด แคบนึงเนาะโดยกระพุนกับบ่มีดินไปไปยืนพุ่นสะพุ่นไปจ้ะคือว่าประมาณเก้าเมตรสิบเมตรช่วงกว้างนะนี่พี่น้องบ้านนี่มันบอกเลยรักม่เยาว่าจะแบบรากปุ๋มมะเยาว์ใช่ไหมจ้ะมันเป็นสวนมันปลอดตรีก่อน เป็นส่วนของปูนยาปนปลูกไว้ดินแบบดินปั่นกันแล้วเนาะดินแดดเป็นแดนของพ่นดีไว้ยจเก่าเหมือน่นให้ยู่ที่ซื้อหรอ่าจะเก่าเหมืนให้ยู่พ่นยู่ให้ยู่ในยู่แบบว่าคาราบบ้าเอ้ยมีเงินมีค่าเหนื่อให้พ่นเล้ยผมมีเงินมีค่าจูวันเนาะกินนอลแบบว่าเอ้ยจะพผนยังให้แต่ลูกกลัวผลเด้กินปูนยาพ่นเนาะโดยโดย รวยคุย sw yeah. ังไงเนาะแต่ว่าเป็นของเพื่องของมูลมนองเจ้ามูลของเพื่อนเจ้านอลอองไรเบเอยนเกีบจะเกเงยุแต่ว่าเป็นของเร่องทัวรลยเ้าวไปยี่ย่างนึ่แต่แล้เจ้ามนาวนสมมติเอ้ามัมียูทูบเบอร์มาซ่อยเหลือเนาะมิพุยพุยจะดีสร้อยเลยจ้ะ เราก็จเอาแต่ว่าต้องได้พอนเอามันบอกโดยหาล้านนี้คนเอามันแบบค่อยให้ไปทีน้อยๆมันบอกคิดว่านะประวาานั้นมันบอกเจ้าจะให้ล่าพุณนบได้ให้เนาะพนบได้ปั่นให้ล่าโดยเง็นเด็กขางูสาเงินนหนได้กขาเนภูมิสาใเนขอเจ้าเฮ้่ซะบไงกับแต่ก้อนนี่เจ้าบุญบนยูเลยจีมาตั้งเพื่น หลัง,งตัวนี้เนาะเอยเดี๋ยวตั้งตัวนี้ตั้งตัวนี้แล้วบะนี้มันโบแล้วมันโบแล้วประมาณสองปีเราตั้งประมาณสองปีแล้วละตัวนั้นกับเบเกอร์ตัวรุ่นน,นี้ก็ยังบม่ได้มีเถื่อนนะจ้ายังบม่ได้มีเถื่อยังบม่มีดินอันนี้คือเพื่อนบริปันให้เลยได้ตัวนี้นนเลยดินพูดเลยเปล่าดินพ่ดเลย

เจ้าของดินกะติดกันนี่เนาะนันติดกันแล้วก็เอาไม้ไปทำจากของดินนี่นะเคลียกันมันตกแต่ก่อนเจ้าจีบฝุ่นแล้วทางหลังก็อีกหนึงโดยทางใ้คำตอบเลยอีกนั่นเงเจ้วผัวจะไปใส่ผัวพัวไปด่น้องชายผัวี่น้ำกิินิ้แนั่นี่เลยผัว ไิข้อฮะโดยบ่มีน้ำจิบไปขอของเขาดิขอน้ำน้ำนองระยะไฟดิเลยตดยบ่มีน้ำระยะไฟเนาะที่ฝนจะลองจะแก้ไม่ดีเมื่สะพอน้องเซียมทานเมืได้ตนี้ไปใส่ได้ไปใส่เลยมือนี้มือนี้ออกออกไปฮื้อไหาพประจูดแล้วจุดห้ยโดยเนาะจูดแล้วยันฝนตกยันฝนตกประจูดเลยออ๋ ไม่ไดบอไม่แล้วยังไปหื่อจะไปหื่อแล้วบ่เดยทำทำห้องทำกระตก็ูดเท่าร I mean, like ่ยังอี้แดดแดดแดดหายใจก็พีกยงได้เนาะโดยเด็ก่อย่างนี้ ัดีค่ะชือยังเชื่อเกษตรกรที่นีเงินเหลือซื้อตะโกตปูเติมกันอ่าเผื่อซื้อเข้าซื้อน้ำอีกเด้เนาะเนาะอย่างไรอะไรย่างแบบเออคนเราไปกนเทากับโตพิ่นขึ้นพิ่นกรบพมีขึ้นกันเบือนี่คนระพุมมีกันโอ้ยคนกัพเพื่อพี่เคยไอ้เคยอันเคยไหยกับหาเงินซื้อเขากินกันเราก็ไปเฮ็ดํำกันกับพวะสาวรุ่นนี่ตุ๋ย เฮดเวียคือกันด,ดีแล้วบอสลดสมุดโอ้ดีนั่นแล้วเชียวแปลงเนาะแปลงนั่นแล้วแฝงกับแบตติดนี่น<บ>นนเนบบขาแปลงหาเงินใส่ค่ารถได้หงงาเงินใส่ใส่ใส่เงินเองได้ป่ะเงินใช้กินเง,นะงินใช้ค่ารถด้วยพี่น้องเราแต่ละคนจะว่านักับทตกคนเลยได้ไีม มีใจสปร์เซ็นนะจ๊ะอเ็นน้อยเป็นน้อยแท้จห่ถ้าของดีใจเลย่อสิบแดแล้วดีเส็นตระดับองเย่มดีหร้อยเพราะวันยังเคลียร์เรื่องดินจบดินปุ๊บจ้าวางนาสีให่างานง่ายนะมาตัวห้าสิถามนี่ก็คือตัวนี้โดยงานดินพันให้เนาะโดยราคาประมาณห้าล้านโดยโอ้ ฝันน <S it> ี่ผมต้องไปหาดินมะลืนเลยบอยง่ายซะผมต้องไปหาดินมะลืนคือดินตอนนี้เพิ่นมั่นใจว่าร้อยแล้วอ่ะคุนทีปันให้เนาะพี่จันเออแบบ่จันนอนทียนลองกันบ้งตั้งกล้องของฉันแล้วลองโยกตัวจะเตะตัวเมะดูว่าจะแม่โมโหเลยมึงจะชี้แจงให้ได้ถือให้เลยใส่แม่ถือมาบุกเป็ตั้งกล้องตั้งกล้องประมาณนั้นประมาณไดนได้ก็ได้ เดี๋ยวให้ปาใจแทรคไปลองแทรกไเด้อยวมบเนี่เลยเด้อเจ้าเตั้งป้องที่พุ่นเลยใจดีพอนะั่นอเดี๋ยวปัจจัยเป็นไปไม่ได้แลเดี๋ยวพ่ตานะเตะพอนจะยู่ยุ่งวันเลยตะพอนดึงมาขอเนี่อโทษนะพ่อว่าที่ได้คำตอบในเวลาบนฐานนะเขาละเอียดน้วนี่นเมันไม่ได้ห้ามแมทเลยเอาไปห้ามแมเลยดึงตายเลยดึงตายนี่ยแมตันนี่นะ 4ีมตเป็นครซีดึงห้าเมตรตาด้ยได้ผ้ากีริยนที่จะพอนงฉันสั่นนั่นน่นนั่นรับเอามือประจ่ายโอ้ประแยงอีกเลยห้องเองเองเอ้งแล้วห้องอั้น้ห้องกิ่กิ่งอาดินแปดเมตรปายเเมตรแเมตรแเมตรหนึ่งแปดเมตรกับห้าเซนตาล 8ปดกมหาเซนประมาณนี้8แเมตรแเมตรก้าเนาะดิน so ก้เมตรก้เมตรกับจินหาเซนก้มตรกับจินหาเซิน็นก้าเมตรกับิาเนกว้างนี่ก้าวเ่เลยัปใจเอ้าเีว่วนีเ่วเลยบันี้อันนี้ นี่ปอยนี่หายแล้วมันยาวเก้าเมตรอันนี้มาลวงกว้างบ่ดเลยอง่แปดไปอยไปไปจับปรเมันแปดแเมตรแล้วแท็กได้แท็กชีแมตไปน้องแมตมีห้าแมตขั้นหนึ่งจำแล้วมันชีวี 12บเมตรมาสัอนบหกเมตรค่นี้ก็ปีกถ่าย่าถือกล้องอย่าพี่ เฉยจ้น,จน่ฮอตชค่ท,ทางนี้ครับสามเมตรสามสิบเก้าเมตรสบเก้สเก้สิบเก้าเมตรครับสามสิบเซนสิบเก้าเมตรสามสิบเซนมาลวงเนี่เอวันนี้ดินเปนบ่ดอกันเด็กนั่นดดินแก้วมันี่วมาดินของแก้วมันีสีกวางก่อนอ๋อขี่ฟุ่นพี่น้อง แมตต์คันนี้ไม่จะมเป็น112ที่เราอะเออเราลงไม่ย่อยแหละส,สอง,สอง1อ2แมตรคราวนี้เขาจะดินสะพานมันพี่ยังไห่น้อง ซิซมครับทั้งหน้าและแม่นครับทัหาเส้นทั้งนาและแม่ิปีกับเ้าีกบเส้นซีมกับส้เดี๋ยวสิไปทวนเบิ้งในชิดแล้วก็สิดจไม่งั้นเส้เนา้งหนาเนีเ่นที่เพ่นที่ดนั้านนะ ไปาตงหนาเลยแมนีกซีก็จหาเส้นีเมตก็างข้างตัางเงืนสรุนอันนี้นะ แมตชค่ายเด็กน้อยก็เล่นอย่างเป็นใจนี่สิพอดีสิบหกแมตช์ทั้ปีสิบหกั้งสิบเก้าข้าเพือนสารุนนี่สิบหกสาุ่สิบเก้าเท่าไรอยู่ในลิปปะล่ะเดี๋ยวเขาไปเช็คทวนบางคิปอีกแค่นึงทางนี้าอ เมนเก้าเมนเนาะทั้งหลังเท่าเมนทางนี่ก้าเมนที่ทั้งฟังเฮือนสรุปนี่ชิมหกทังหน้าทางเลยเมนทางเฮือนสรุปชิมหกทางนี่เก้าลืมไปแล้วคลิปวะวันนี้คลิปอะไรเดี๋ยวเขาไปทวนเบื้องในคลิปเอาก็ได้กันเขาเมนต์ก็ได้พี่น้องคอมเมนต์บอกอันนี้คือมันเนยผสมถท่านว่ะนั้นฮอกแทะเทะไปข้าวไว้ลยวันแรกเขาจะมาทวนคลิปเบื้องลำหลังขออนุญาตเอพี่น้องกองชัน อันนี้ก็พออเพราะว่าเฮ็ดการที่เฮาเฮ็ดิศไปนี้ไว้เพื่อผู้ใหญ่้จะดีอย่างเฮาสิได้ให้คําตอบเพิ่นได้อย่างชัดเจนว่าเท่าใครคนเท่าใดเพิ่นเรื่องอันนี้เพิ่นต้องถามแน่นอนอยู่แล้วเนาะเพิ่นต้องถามอยู่แหละสพอนเมื่อกี้นี่ปลดพราะว่าไม้มันสิขาดอยู่ใกล้กันจ้ะเฮาก็บ่มีหยังหลายละจ้ะมีแต่คําเท่าน้าเฮาก็สิมาให้คําตอบเรื่องดินนี่แหละเนียนเด้อะเลยสพน เขาจะไปตอบเขาปุ้งาเจดีว่าเท่านี้คุณเท่านี้เท่านั้นคุณเท่านั้นท่งนี่เงาท่านี่ใช่แล้วก็จำนวนเงินเลยนี่ตะเคลียร์ตัวนี้จบเราจะค่อยเงินมาต่ำหลังกันนี้เนาะใช่ใช่สั้ท่านแล้วเดี๋ยวจกจบคิดแต่เท่านี้ก่อนเดี๋ยวสิไปธุระต่อมีเรื่องหลายบ้อนด้แล้วก็พูดที่เบิ้งกดไลค์กดแชร์ให้นะเพียงน้องมีเส้นร่วงลงกันเมื่อจุกหัวจุกคนพี่น้องฝืนเข่าฝืนเข่าเอ้าเข้าใจเป็นภูมิแพ้พี่น้องมาใจก็เป็นภูมิแพ้อีก โอเคสพอนได้ข okay, <Yeah. S 1> ันมาเมื่อไากระชิมีข้าวดีเอาข้าวดีมาต้อนเนาะเมื่อจ้านั่นโดยโดยขอกระีีใจนําเจ้าเด้ขอกระดิใจได้สองเปอร์เซ็นเจ้าขอกชใจสองเปอร์เซ็นพอไปละเก้าสิบแปด้ไม่ช่ใจดีเพรเห็นเพิ่มิมใลยได้ นี่ก็ดีใจล่สามีอมีใหม่มีอย่งนั้นดีใจแล่สามีเจะเาสอเปอร์เซ็นต์จะต้องมาหลายเปอซ็นต์ใช่เลยสซนแต่ว่าเต็มสามน้อยโยงใจจมันมีมเไดีมันครบแล้วยังเังกะสีที่สุดนึก่ใจัคนตกตกลบมเป็นยังไงเจ้าก็ได้ลยดีม่เจ้าดีใจไลยที่ไดใหม่ทีหนะ่กาซุนนองกาทุกกับเวลายีสักสามคนเลย เจ้าคอยงานขอเจ้าช่วยเจ้ามีความสุขขอจ้าได้ขอบใจขอเจ้าได้เจ้าหน้าที่ของเจ้าคอยก็คือสร้างทานบุญโดยโดยขอบใจเจ้าทุกบอกอะทุกอยู่กับบุคคลใดโดยเจ้าก็ทุกคนที่คอยหล่อยู่ขอสรรเสริญโดยเจ้าอันนี้ก็ต้องขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเลยก็ขอบคุณท่านผู้ช่วยให้กำลังใจแล้วก็คอยเป็นกำลังใจคอยสปอนเซอ์คอยสปอนเซอร์คอยคอยเป็นใจคอยสปอนเซอร์คอยคอยเป็นใจ ซอยเหลือเสาพรโดย,ยคนที่อยากไล่เจ้าอ้าวฝากขอบคุณขอบใจอีกจากขอบคุณขอบใจในรายเด้อที่ซอยเสาพรเด้อเจา้าคุณใจใจดีพนก็ให้อยู่ดีไม่แห้งเจ้าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงคมเจ็บยัยไดคงไข่ยามีขอให้พนเอ่เสียวยังไงบอกเป็นขอพนอยู่ดีไม่แห้งละเจ,<ด><ด>จ้าเจ้าทั้ง<ด>น้องทั้งนองก็ซคนกดขออย่ดิมแห้งที่ออดีรที่อ่ะ เป็นพลาของเอือ้อยเนาะเียชอยเอื้อยเจ้าโอเคจ่าเจ้าไปบายชาพรายบายเจ้าดีใจน้ำสะพรเพราะว่าตอนแรกเราลงมากับได่มีอย่างเลยพี่น้องมอนึงอย่างกับโบมีมีพระห่มพื้นเดี่ยวเท่านั้นแล้วกับผ้บาบัตรผ้าบัดกับพืน้นาคา่ะเราไปเก็บเอาน้ำบ้านมือต่อมาาก็ได้ซื้อผ้าบัดมาให้เพื่อนเล,เลยได้พอได้จุนเจือไปแล้วต่อมา,าก็ได้เอาไฮโซลาเซลมาให้กับข้าวสารสองกระสอบ มอย่างนั้นแหละพี่น้องอันนี้กัดเมื่อนั้นประมาณสามสี่เมื่อก่อนนี้กัดไม้กัดหากระดอดเหงีนสะพอนเขาสั่งไม้มากับเบิดประมาณแปดล้านพี่น้องดีใจน้ำเลาไหลไหลโอเคพี่น้องขอให้ทุกคนอยู่ดีมีเฮงสุขภาพแข็งแรงทุกท,ทุกท,ท่กทานที่ภาประกันได้คัปปี้ก็ขอโทษขออภัยไว้นะที่นี้ดีใจก็ฝากไลฟ์ฝากแชร์ฝากติกดตามมันคัปปี้นะได้อพี่น้อง ขอขอบคุณขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดทีทุกทุกท่านและกระทันผู้ชมทุกทุกท่านโอเคพี่น้องก็บปีจะขอตัวไปก่อนวันนี้อันนี้มันกระจีคำแล้วพี่น้องบ๊ายบาย